สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ B Thailand Pool Table นะคะ วันนี้บีอยู่ที่สมุยค่ะ ก็มีสถานที่พักที่เพิ่งเปิดใหม่ แล้วก็นอกจากจะมีที่พักแล้ว ยังมีรวมถึงร้านกาแฟร้านอาหารกับที่นี่SEA SUN Samui ค่ะ โดยร้าน SEA SUN Samui นะคะ อยู่ไม่ไกลจากสนามบินขับรถมาประมาณ 10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ลักษณะของถนนที่เห็นชัดเจนก็คือจะอยู่บริเวณทางเข้าของวัดพระใหญ่วัดคู่บ้านคู่เมืองของเราชาวสมุยค่ะ โดยในส่วนของบริเวณที่พักนะคะ SEA SUN จะมีที่พักทั้งหมด 3 type ก็คือ SEA SUN Master SEA SUN Front และก็ SEA SUN Seaside ค่ะ โดยภายในร้านนะคะก็จะมีทั้งโซน indoor และ outdoor กับมุมสวยๆติดทะเลให้ได้มานั่งรับลมเย็นๆกัน ซึ่งนอกจากจะได้เห็นวิวทะเลแล้วนะคะ วิวที่เด่นของที่นี่ก็คือวิวของเครื่องบินขับผ่านทั้งขึ้นและลงกันด้วยค่ะ โดยในส่วนของกิจกรรมทางร้านนะคะ มีโต๊ะพูลไว้คอยบริการเป็นโต๊ะของเกรดบิลเลียดนะคะ ใน 1 เกมหยอดเพียง 30 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวโต๊ะเกรดบิลเลียนนะคะ ขนาด 7 ฟุตปูด้วยผ้าสักหลาดสีคาเมล สวยงามเหมาะกับบรรยากาศโทนแนวไม้แบบ beach cafe ที่นี่ค่ะ SEA SUN Samui โซนถัดไปนะคะบีก็จะพามาดูในโซนของอาหารและเครื่องดื่มกันค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นในโซนของร้านกาแฟนะคะ ก็จะมีกาแฟบริการ โดยเครื่องดื่มเนี่ยเริ่มตั้งแต่ราคาที่ 60 บาท แล้วก็จะมีในโซนของเบเกอรี่นะคะ ซึ่งเบเกอรี่เนี่ยก็มีขนมเค้กหลากหลายให้เลือกชิมกัน โดย signature ของขนมเค้กที่ร้าน SEA SUN นะคะ ไม่อยากให้พลาดกันเลยสำหรับ burnt cheesecake ค่ะ นอกจากกาแฟและเค้กที่บีได้แนะนำไปแล้วเมื่อกี้นะคะ อีกอย่างที่บีอยากให้พลาดก็คืออาหารที่อยากจะมาแนะนำกัน จะเป็นพวกพิซซ่า homemade นะคะ One Minute Rib Eye โดยราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 360 บาทขึ้นไปค่ะ โดย Happy Hour ของที่ร้านนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 3 โมงถึง 5 โมง ในส่วนของ Signature Cocktail แล้วก็ Cocktail Classic ต่างๆนะคะ ซื้อ 1 แถม 1 กันเลยทีเดียว ส่วนดนตรีสดมีทุกวันศุกร์นะคะ เริ่มตั้งแต่ 5 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่ง มานั่งฟังเพลงและดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันที่สีสันคาเฟ่ค่ะ บริเวณ 2 โซนของ SEA SUN Cafe ในส่วนของร้านอาหารนะคะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงถึง 4 ทุ่ม ในส่วนของบริเวณที่พักนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการทุกวันเช่นกันสำหรับวันนี้นะคะ บีอยู่ที่นี่ SEA SUN Cafe ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ